สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ไทยก็มีนิมิตใหม่ที่ดีอีกแล้วนะครับเอาบุญมาฝาก พิธี แต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์พระครูปฐมตากร เจ้าวาดวัดหนองกระโดน อำเภอเมืองนครปฐม เลื่อนยศแต่งตั้ง เป็นรอง เจ้า คณะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้มีนิมิตหมายที่ดี ได้ร่วมสักการะ กับหลวงพ่อไปด้วยครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับท่านผู้ชมครับวัดหนองกระโดนตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยางนะครับ อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม เป็นวัดราชมหานิกายนะครับผม สังกัดนะครับ อนุโมทนาร่วมกับหลวงพ่อด้วยนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุก แต่งตั้งนี้ ดำรงตำแหน่งนี้ก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่15เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมครับแก้ไขเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566นะครับเมื่อวันที่15นะครับธันวาคม 2566ที่ผ่านมานี่นะครับ ชมไปร่วมกันนะครับอนุโมทนาร่วมกับหลวงพ่อด้วยนะครับ ชมไปด้วยกันครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสาธุสาธุท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ บางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับผมเพราะเป็นพิธีมงคล พิธีรับการแต่งตั้งสมณศักดิ์เลื่อนยศนะครับผม ให้เป็น รองเจ้าคณะ จังหวัดนครปฐมนะครับผมชมไปร่วมกันครับสาธุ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  หน้าได้ ไม่ได้ ครับพี่ๆเพื่อนๆบางช่วงบางตอนไทยไม่ได้อธิบายหรือบรรยายไปนะครับเพราะจะไปแทรกแซงกับเสียงพิธีกร ที่ประกาศในงานหรือกิจกรรมนะครับผม อนุโมทนาชมร่วมกันครับผมทุกเนื้อหาพิธีกรบ่งบอกไปเรียบร้อยครับร่วมชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยครับ
ยังเตวิสุวิสุงรักนะ ยะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุวิสุงรักนะทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุวิสุงรักนะทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ครับขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันประกอบนะครับประธาน ได้อ่านจากท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ที่เลย ครับ ตั้งมานี่ ไม่เป็นไร ตั้งมานี่เลยครับ
กราบนมัสการ
เดี๋ยวแม่ขายมาดีก่อน
พระอาจารย์ ลูก เนื่องจากวันนี้ เป็นวันสำคัญตำแหน่งของวัดหนองกระโดน ตาตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ ที่ 6/2566 อาศัย อำนาจ ตามความในข้อ 20 แห่งกฎหมาย เถรสมาคมฉบับที่ 20 พ.ศ. 2566 ว่าด้วยการแต่งตั้ง ถอดถอนเจ้าคณะ คณาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2566 แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 2535 และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่ จึงแต่งตั้งให้พระปฐมสุทธากรรัตน ฉายาสิทธิ
พัฒโนพัฒโน
รัตโนอายุ 58 พรรษา 58 ปี พรรษา 36 วินิจฐานนถเอก ปริญญาโท 4 รปด.วัดหนองกระโดนตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ปัจจุบันมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกระโดน และเจ้าคณะตำบลบ้านยาง ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอนครปฐม มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขต อำเภอและงาน ตามที่เจ้าคณะอำเภอ ได้มอบหมายขอจึง ความเจริญ
นมัสการครับหลวงพ่อครับนมัสการครับ
งามในปูนในพระศาสนา ตลอดกาลนานเทอญแต่งตั้งณวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค 4 ประทับตาประจำตำแหน่ง
คำสั่ง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐม ที่ 1/2566 เรื่องแต่งตั้ง เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐม อาศัยอำนาจตามความในข้อ 23 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 ในวงเล็บพุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์และข้อที่ 21 วรรค 2 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 ในวงเล็บพุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ในวงเล็บฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระมหาชุมพลฉายาสุทัศสีอายุ 41 พรรษา 19 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกเปรียญธรรม 6 ประโยควัดหนองกระโดนตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็น เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐมทำหน้าที่เลขานุการทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พระครูปฐมสุตากรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลงนาม ครับนิมนต์ท่านมหาชุมพลรับครับ
อะไรปะ
ลำดับต่อไป
อาจารย์เรียกเมื่อกี้เหมือนเขาไม่ต้องแล้วมันต้อง เมื่อกี้อาจารย์เรียกอยู่ สั่งโฆษก อาจารย์สั่งโฆษกไม่ได้ยินส่งต้องส่งซิกเอา
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
สำหรับพิธีในอุโบสถ พิธีอาบแต่งตั้งรองเจ้าอำเภอพิธีทักษิณานุปทาน ก็จบลงที่เรียบร้อยลำดับต่อไปคือพิธีด้านหลังอุโบสถเจิมโลงศพ ลำดับที่หนึ่งน้อมกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวชิระเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14พระเดชพระคุณพระมงคลขอโทษครับพระปริยัติวโรปการ จังหวัดวัดนาคกลางสนามหลวงกรุงเทพมหานครหลวงพ่อ พระครู ลูกนะครับพระปริยัติสมพงศ์ แต่ว่าวันนี้รถแห่นะครับรถแห่ที่แห่ปากช่าง เราทุกคนนะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านท่านผู้ชมครับกิจกรรมการรับตำแหน่งหรือพิธีการรับตำแหน่ง ของหลวงพ่อ ก็ได้จบสิ้นลง ไปด้วยดีนะครับผม ร่วมดีใจและยินดีกับหลวงพ่อไปด้วยอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้าย ไทยก็ขอ ล่ำลาไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไทยจะมีคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นคลิปอะไรนั้น คอยติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผม สำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ครับขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้ว
เอาลำเลย ลำเลยครับ
ท่านพระประหลัดปัญญาอินทรปัญโยและก็เราฟังช่วยนิดหน่อย งานนี้